นี่ครับเซอร์ไพรส์ช่างใหญ่นะฮะเซอร์ไพรส์ช่างใหญ่ จัดหมูนะฮะ นี่ครับ จัดหมูไปมาเมื่อกี้สายตรงนะครับ เมื่อกี้สายตรงหาช่างใหญ่เนาะ ก็เดี๋ยวเอาหมูไปปาร์ตี้นะครับ ว่าจะทำลาบนะครับ หรือไม่ก็น้ำตกนะครับ นี่เราแวะร้านหมูสดนะครับ หมูสด เซอร์ไพรส์ช่างใหญ่นะฮะเซอร์ไพรส์ช่างใหญ่ นี่นะครับโอ้โหจัดเต็มมากจัดหนักจัดเต็ม บรรยากาศนะครับบรรยากาศระหว่างการเดินทางนะครับผม ก็เลยสว่างมาแล้วนะครับเลยสว่างแดนดินมาแล้ว ก็แวะซื้อนะฮะ แวะซื้อหมูสดนะครับเข้าไปทำ ก็มีโชคเล็กน้อยนะครับวันนี้มีโชคเล็กน้อยก็เลยเลี้ยง ช่างใหญ่แล้วก็ทีมงานเนาะเดี๋ยวไปกินแซ่บๆด้วยกันนะครับผม เดี๋ยวไปกินแซ่บๆยั่วๆด้วยกันนะครับผม แก้วไว้นั่งแก้วเนี่ยบรรยากาศ ระหว่างการเดินทางนะครับ ก็เลยสว่างแดนดินออกมาแล้วนะครับเลยสว่างแดนดินออกมาแล้ว ก็เหลืออีกประมาณ ไม่ถึงชั่วโมงนะครับก็จะถึงจำปาดงแล้ว ก็แวะซื้อหมูสดนะครับ ก็แวะซื้อหมูสดเนาะ ว่าจะไปทำน้ำตกหรือไม่ก็ลาบนะครับผม กี้ก็สายตรงหาช่างใหญ่นะครับเซอร์ไพรส์ช่างใหญ่นะครับผมก็บอกว่าเอ็มมีโชค เล็กๆน้อยๆนะครับก็อยาก ช่างใหญ่อยากกินอะไรช่างใหญ่อยากกินอะไร ช่างใหญ่ก็เลยบอกว่า งั้นเราซื้อหมูมาทำน้ำตกกันดีกว่าจ่าM ไม่งั้นก็เอามาลาบนะครับผมเมื่อกี้ก็จัดแล้วนะครับผมจัดให้แล้วนะครับผม แชร์กันไปนะครับแชร์กันไปเดี๋ยวไปแซ่บๆยั่วๆ FC ด้วยกันนะผมน้ำลายไหลแน่นอน ก็มีหมูมีผักนะมีผักมีหอมรวมมีถั่วเนาะซื้อถั่วไปด้วยมัดหนึ่ง เผื่ออยากตำนะครับตำถั่ว เป็นบรรยากาศ ระหว่างการเดินทางนะครับ นี่ก็เป็นความ น่ารักนะครับความอบอุ่นของทีมงานนะของเรานะครับผม ทีมงานช่างใหญ่ ซื้อแนวไปฝากไปต้อนกันตุ้มโฮมกินด้วยกัน พาแรงนะพาแรง ตุ้มโฮมยามแรงนะครับบรรยากาศแสนอบอุ่นนะครับที่ครัวกลางเนาะรอติดตามรับชมได้เลยนะครับรอติดตามรับชมได้เลย แจ๋วครับน้องแจ๋ว
ขอบคุณฟ้าที่ทำให้เฮาได้พ้อกัน ขอบคุณสวรรค์ที่รู้ตนฉันในวันนี้ ใจบ่เคยฮักไผ ยังเฝ้ารอมาหลายปี เจ็บกี่ทีช้ำกี่ที ก็ยังรอเธอเสมอ อยากสิขออ้ายได้บ่ รักษาใจน้องได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่น้องขอพี่ชายเอ๋ย หากว่าฮักน้องคนนี้ อย่าหนีกันไปอีกเลย อย่าทิ่มกันเหมือนเคย เด้ออ้าย ขอให้ฟ้าลิขิต ขีดให้เฮาไปด้วยกัน ร่วมสร้างฝันวันข้างหน้า ให้ฟ้าสดใส มอบความรักให้เพียงเธอ จะไม่เผลอนอกใจ จะเหน็ดจะเหนื่อยแค่ไหน จับมือฉันไว้นะคนดี อยากสิขอให้ได้บ่ รักษาใจน้องได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่น้องขอพี่ชายเอ๋ย หากว่าฮักน้องคนนี้ อย่าหนีกันไปอีกเลย อย่าทิ่มกันเหมือนเคย เด้ออ้าย อยากสิขอให้ได้บ่ รักษาใจน้องได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่น้องขอพี่ชายเอ๋ย หากว่าฮักน้องคนนี้ อย่าหนีกันไปอีกเลย อย่าทิ่มกันเหมือนเคย เด้ออ้าย แค่สิ่งเดียวที่น้องขอ เด้ออ้าย
หมออยากจะบอกคุณชัยพลว่า คนรักของคุณอาจจะอยู่กับคุณได้ไม่นาน สิ่งที่จะช่วยต่อชีวิตเขาได้มีสิ่งเดียว คือกำลังใจ
อ้ายจ๋า น้องขอโทษอ้ายหลายๆเด้อ ที่ผ่านมา น้องบ่เคยบอกอ้ายเลย ว่าน้องเป็นหยัง แต่น้องอยากขออ้ายได้บ่ อ้ายอย่าถิ้มน้องเด้อ
อยากสิขออ้ายได้บ่ รักษาใจน้องได้บ่แค่สิ่งเดียวที่น้องขอพี่ชายเอ๋ย ขอบคุณฟ้าที่ทำให้เฮาได้พอกัน ขอบคุณสวรรค์ที่รู้ตนฉันในวันนี้ ใจบ่เคยฮักไผ ยังเฝ้ารอมาหลายปี เจ็บกี่ทีช้ำกี่ที ก็ยังรอเธอเสมอ อยากสิขออ้ายได้บ่ รักษาใจน้องได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่น้องขอพี่ชายเอ๋ย หากว่าฮักน้องคนนี้ อย่าหนีกันไปอีกเลย อย่าทิ่มกันเหมือนเคย เด้ออ้าย ขอให้ฟ้าลิขิต ขีดให้เฮาไปด้วยกัน รวมสร้างฝันวันข้างหน้า ให้ฟ้าสดใส มอบความรักให้เพียงเธอ จะไม่เผลอนอกใจ จะเหน็ดจะเหนื่อยแค่ไหน จับมือฉันไว้นะคนดี อยากสิขอให้ได้บ่ รักษาใจน้องได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่น้องขอพี่ชายเอ๋ย หากว่าฮักน้องคนนี้ อย่าหนีกันไปอีกเลย อย่าทิ่มกันเหมือนเคย เด้ออ้าย